สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสาธิตเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับความดันกันนะคะ เหตุการณ์ที่เราจะทำก็คือ ลูกโป่งเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ยังไง ไปรับชมกันได้เลยค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมี 1. ลูกโป่ง 2. หลอด 3. เชือก 4. เทปนะคะ จะมาเริ่มสาธิตกันเลยนะคะ อันดับแรกเราก็จะเป่าลูกโป่งกันก่อนนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ไปเราก็จะมาเอาเชือกยัดใส่หลอดกันนะคะ แล้วเราก็จะนำลูกโป่งมาติดกับหลอดตรงข้างล่างตรงนี้นะคะ ติดยังไง ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ พอได้แล้วเราก็จะมาทำการทดลองกันนะคะ เราก็จะปล่อยลูกโป่งเลยนะคะ 1 2 3รู้ไหมว่าลูกโป่งวิ่งไปข้างหน้าได้ยังไง
ไม่รู้ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามีอากาศอยู่ในลูกโป่งทำให้ลูกโป่งพุ่งออกมา เวลาที่เราปล่อยลูกโป่ง อากาศที่เข้าไปในลูกโป่ง ก็จะดันให้ลูกโป่งพองออกมา แล้วมีขนาดใหญ่ขึ้น ทำให้อากาศภายในลูกโป่งมากกว่าอากาศภายนอกลูกโป่ง พอเราปล่อยมือจากลูกโป่งนะคะ ความดันอากาศภายในที่สูงกว่าความดันอากาศภายนอก ก็จะดันออกมาเกิดเป็นแรงขับ ทำให้ลูกโป่งพุ่งไปข้างหน้าได้ค่ะ